ทะดุจดัง มณีงามสยามชาติ บรมราชินีนาถ ผู้ปราดเปรื่อง พระทรงงาน นำพาไทยรุ่งเรือง โลกลือเรื่อง พระบุญญา บารมี น้ำพระทัย ไหลหลั่ง ดั่งชลทิศ ศิลปาชีพ ชุบชีวิต ทุกถิ่นที่ รักป่าน้ำให้คงอยู่คู่ธรณี ตามวิถี แห่งพ่อหลวง เพื่ออาณา ทะทรงเป็น ดั่งดวงใจ ไทยทั้งผอง ดั่งแสงทองสุรีส่อง กระจ่างฟ้า ทะปกป้อง คุ้มพสก ด้วยเมตตา ทั่วทิสา ปวงประชาสองสดุดี วโรกาส วันเฉลิม เวียนบรรจบ ขอน้อมนบ บทถวายพระพรศรี เกษมสารติ ทั้งทิวา และลาตรี สดุดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระเจ้า นายพงศักดิ์ ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และลูกจ้างเทศบาลนครยะลา